ล่าสุดบอกว่าอยากจะ เลิกบุหรี่เลิกบุหรี่ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
เลิกได้แล้วครับเลิกได้มาหลายวันแล้วครับ
เฮ้ยเธอทำได้แล้วเหรอ
เริ่มแบบ 100%เลยเหรอครับพี่เป้
ครับ ไม่แน่ใจครับ
มันแรงบันดาลใจในการอยาก
ก่อน
มันไม่ใช่สิ่งดีครับ มันไม่ใช่สิ่งดี มันไม่ใช่สิ่งดีครับไม่ควรลองครับจริงๆ
อันนี้เราหันปิดเองเลยหรือว่ามีการไปปรึกษาคุณหมอแบบจริงจังคะ
มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะครับขอโทษด้วยนะฮะที่ทำให้มันเป็นเรื่องเล็กลงนะฮะ
เหมือนจะมี turning point
Turning point เหรอครับ
เออ
ก็มันก็ไม่ควรจริงๆครับไม่ควรเริ่มครับเลิกยากจริงๆครับโดยเฉพาะบุหรี่ ไฟฟ้าครับผมว่าไม่ดีครับ อย่าเริ่มกันเลยครับ
กี่วันแล้วนะ
จำไม่ได้ครับหลายรอบแล้วไม่กล้าพูดแล้วเดี๋ยวกลืนน้ำลายตัวเอง
มันยากแค่ไหนสำหรับคนที่
เล่าความยากหน่อย
ไหนที่นี่มีใครสูบบ้าง
สูบมาตลอด
ก็เคยสูบเลิกเหมือนกันเลิกแล้ว
เลิกได้แล้วเหรอ
เลิกแล้ว
เอออย่ากลับไปเติมอีกนะฮะไม่ดีครับ
มันยากไหมสำหรับ
ยากมากครับแต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะทำได้ครับ
มันยังมีช่วงเวลาที่แบบ อยากจะกลับไปอยาก
ความจริงผมไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้หิวไม่ได้อะไรนะครับแค่แบบ แค่ชอบเฉยๆแต่ว่าคิดว่าเลิกดีกว่าครับ
แล้วเธอทำอะไรแทนอ่ะ
กิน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 
กิน
อาหารสามมื้อปกติไม่ทำอะไรแทนเลยครับไม่ทำอะไรแทนเลยครับก็พยายามออกกำลังกายครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังชอบออกกำลังกายอยู่
อ่า
ครับ
เป้จุดไหนที่ทำให้เราอยากเลิกเกิดอะไรแบบว่ามีความคิดอะไรอยู่ๆก็ถึงแบบ
มันไม่ดีอะครับมันไม่ดีทั้งเจ็บคอทั้ง เออ ผมต้องยังชอบไปต่อสู้กับเด็ก20ต้นๆอยู่อะครับ
เออ
มันจะสู้ไม่ค่อยได้ฮะหายใจไม่ทันก็เลยแบบ เลิกก็อาจจะสู้ได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีครับก็ยังแพ้อยู่ดี
พี่เป้ตอนช่วงที่สูบเลิกมันหนักแค่ไหน
ไม่หนักเลยครับ
ไม่ทรมาน
บุหรี่เลิกง่ายครับผมเลิกหลายรอบแล้ว เลิกมาหลายรอบแล้ว
เออ
แล้วก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็กลับไปใหม่
ใช่ครับเอ๊ะแปลกๆดีนะมาคุยเรื่องนี้ออกกล้อง
เฮ้ยมันเป็นตัวอย่างที่
ขนาดนี้
ไม่มันเป็น
ดีมันเป็นตัวอย่างที่ดี
เรา โอเคโอเค
อย่าง
หลายๆคนอยากทำได้
อย่างพี่เลิกเพราะว่าไปดูคลิป TikTok แล้วมันบอกว่าไม่ดี
เอาเหรอมันไม่ดีจริงๆใครๆก็สอนแต่ว่ามันไม่ดีจริงๆแต่อยากจะให้รู้ไว้ก็คืออย่าเริ่มดีกว่าครับการเลิกเนี่ยเราพูดยากแล้วเพราะว่าตัวเราเองก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเลือกได้ผมว่าอย่าเริ่มครับ
พอเลิกมัน happy ชีวิต hap
แต่ครั้งนี้คือตั้งใจว่าจะเลิกขาดเลยใช่ไหมคะพี่เป้
ตั้งใจอ่ะใช่ครับ ผลลัพธ์มันไม่แน่
อันนี้กดดัน
เนี่ย
มันมีแต่เกิดกดดัน
อ่าไม่กดดัน
เออ
แต่ว่าบันทึกไปแล้ว
ครับหลังจากนี้ถ้าเห็นนี่ก็เตะ
พยานเยอะด้วย พยานเยอะด้วย
ตัดขาผมเลยนะ
เออ
จะเอามือไปปัดออก
ครับ อาจจะต้องทะเลาะกันนะเตะตัดขาได้เอาให้ล้มไปเลยนะฮะ
พี่เป้ฮะพอเลิก
แล้วที่ผ่านมาทำไมถึงกลับมาอีกอ่ะหมายถึงว่าที่เราบอกว่าเราจะเลิกหลายปีแล้วมันหลาย
นั่นน่ะสิ
เห็นเพื่อนแบบกลิ่นมัน
กินถอน
หอมก็เลยกลับมาหรือ
คือมันโชย
มันออก
ว่ายังไงหรือ
ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ว่าบางคนเขามีอาการที่แบบว่าเลิกแล้วมันแบบทรมานเขาก็เลยเอากลับมาดูดก่อน
ผมไม่ได้เป็นขนาดนั้นครับ
แต่ก็ไม่รู้ทำไม
ไม่รู้ครับขอโทษด้วย จะพยายามนะครับนี่ตอนนี้บอกออกประเทศไปแล้วเนี่ยลำบากแล้ว
เอออ่ะ สุดท้ายฝากเตือนน้องๆด้วยอย่าไปดิไม่เท่หรอกอะไรก็ว่าไปอ่ะ
ครับอย่าลืมภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มนะครับผม 2544ครับแต่ว่าอย่าเริ่มเลยครับบุหรี่ไม่ดีต่อไม่ดีจริงๆครับก็แปลกดีครับไม่คิดว่าจะเจอคำถามนี้เตรียมตอบเรื่องอื่นมาเต็มที่เลย
เออ เออเอา
เอาอีกเรื่อง
เอาพอแล้วเอาเรื่องอื่นบ้างเอาเรื่องอื่นบ้าง
เตรียมเรื่องอะไรครับพี่เป้ครับ
เอาเรื่องอื่นบ้างสงสารมัน
หลังๆมานี้เราไม่คิดอยากจะมีครอบครัวแล้ว
เอ้ยนี่คุณไปดูสัมภาษณ์เดียวกันมาใช่ไหม เดี๋ยวผมก็กลืนน้ำลายอีกครับ นะฮะ
มันเกิด
มันเป็นแบบว่าไงกลับไปกลับมาอยากจะมีไม่มีหรือว่ายังไงคะหรือว่า
อะไรมันเกิดอะไรเออ
ความจริงผมมีครอบครัวแล้วครับ
มันเป็นเพราะเรา
ผมมีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวยังไง
พาดหัวเลยนะ
มีพ่อมีแม่มีน้องสาวแล้ว
ทุกคนมีครอบครัว
ใช่
ช็อกเลย
ไม่อยากมีครอบครัวใหม่พี่บอกว่ามีครอบครัวใหม่
ครับ ไม่กล้าพูดครับเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็อ้าว
คือน้ำลาย
เอ้ยพูดไปแล้วนี่แล้วก็กลับมาก็แบบอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ามันเป็นความคิดณตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเฉย
กลัว ครับมันก็ไม่ได้จำเป็นมันไม่ใช่สิ่งสำหรับทุกคนครับเราอาจจะโดนสั่งสอนมาให้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีแต่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนก็ได้ครับคนที่มีครอบครัวแล้วบอกผมว่าอย่างนี้
แต่ไม่ได้ถึงขั้นปิดใจว่าจะแบบไม่มีใครมา
ไม่ครับไม่ครับก็ทำงานปกติทำใช้ชีวิตปกติครับถ้ามันเจอแล้วมันอยากมีมันก็คงจะมีครับ มันก็เป็นระบบที่ได้รับการสืบทอดมาแล้วมันก็อาจจะ work สำหรับบางคนแต่ว่าอาจจะไม่ work สำหรับทุกคนก็เป็นไปได้ครับ
แต่สำหรับเราตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามันไม่ work
ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ใจแล้วครับ
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
ต้องรอชม
แต่ตอนนี้มีความคิดแบบนี้ไปก่อน
แบบนี้ไปก่อนครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปคิดแบบนี้
อ่า
ดีต้อง
อาทิตย์เนี้ย
ไม่แน่
อาทิตย์หน้าก็เปลี่ยนอีก
เป็นไม่ได้ครับ
โอเค
ถ้าเป็นเรื่องนี้นะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานจะไม่เปลี่ยนนะครับ
อ่ะ เออ วัยหนุ่มไง
confirm เลย
ไว้หนุ่มไม่เปลี่ยนครับพฤศจิกาเจอกันแล้วก็เพลงใหม่ก็ไม่เปลี่ยน
วัยหนุ่มเราไม่เปลี่ยนอยู่แล้วพฤศจิเจอกัน
เพลงใหม่ก็เพิ่งออกอีกแล้ว ถามทุกครั้งก็มีเพลงใหม่ตลอดนะ
เอาเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไร
เออ เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะเพลงชื่อว่าแฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ย
มันตรงกับชีวิตจริงหรือว่ายังไงคะ
แฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้ครับพี่แจ็ค
โอ้แล้วมัน
แนวมันแมสขึ้นไหมรอบนี้กลับมารอบนี้
ทำไมต้องใช้ไม่ได้
คอนเซ็ปต์มันง่ายมากครับก็คือว่ามีใครในที่เนี้ย ชอบแฟนใหม่ของแฟนเก่าบ้าง
แฟนใหม่ของแฟนเก่า
อ๋อ แฟนใหม่ของแฟนเก่า
ไม่เคยมีแฟนเลย
ก็ถ้าชอบเพราะว่าเขาหน้าตาดีหนูชอบ
ฮะ
มันซ้อนกับแต่เราไม่ชอบ
แต่เราไม่ชอบ เราไม่ชอบเหมือนเป้เพราะว่าเขามาทำร้ายจิตใจเรา
ใช่ไหม
ไม่หรอกครับก็คือเราไปพวกแบบขี้ฉาขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบพอเขามีแฟนใหม่เราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ดีเหมือนเราแต่ความจริงแล้วมันผิดที่เราเองครับ
อ๋อ เออ จากใครเนี่ยอันนี้เรื่องนี้จากใคร
นี่ผมแต่งจาก การอ่านหนังสือครับ
อ๋อ
หนังสือพิมพ์
อัน
หนังสือพิมพ์ใคร
ข่าว
อันนี้
อันนี้เริ่มขุดหลุมตัวเองลงไปเรื่อยๆปล่อยเมื่อวานครับผม
อันนี้ปล่อยไปแล้วหรือว่าอย่าง อ๋อ
เออ
แนวเพลงมันหลายคนก็คาดหวังกับแนวเพลงพี่เป้
เป็นคันทรีครับ
คันทรี่เลยอ่ะ
คันทรีผมกล้าพูดได้เต็มปากครั้งนี้เป็นคันทรีครับ ฝากฟังด้วยนะครับรับรองว่า กล้าพูดว่าไม่ผิดหวังครับเพราะผมชอบมันมาก ก็ชอบทุกเพลงอะมึง
ชอบมากๆเข้าเหมือนกับชอบพี่เป้
เป็นเกียรติมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครร้อนรน
เป้บอกงงแล้วไอ้เหี้ย
พี่อาร์ค่ะพี่อาร์ร้อนรน
เอาเหรอ
พี่ไปเสิร์ชก่อน
ร้อนเริ่มพี่อาร้อนเริ่มอ่ะเป้ก็พี่หนึ่งสอง